พ่อจำเพลงคริสต์มาสที่เราร้อง ตอนเด็กๆถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสและอากาศเย็นๆคำนี้อาจจะยังเย็นอยู่นิดหน่อย เป็นคริสต์มาสอย่างน้อยไม่เหงื่อตกไม่ร้อน แต่เพลงคริสต์มาสที่พ่อฝังใจตั้งแต่เด็ก ก็คือ ค่ำคืนดีแสนสุขที่ เบิกบาน แต่ประโยคที่สำคัญคือ ตั้งแต่กาลนานในดึกดำบรรพ์ เรารอวันมาก็นานนักหนา พี่น้องที่รัก การรอคอยการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้า พระสัญญาของพระเจ้าตั้งแต่สวนเอเดนปิดลง มีเสียงแห่งสัญญาของพระเจ้า ในพระวาจาของพระเจ้าที่ตรัสกับเอวาและอาดัม สัญญาถึง อนาคต ที่จะเป็นความขัดสู้กันระหว่างความชั่วร้าย ความมืด แต่จะมีแสงสว่าง พงพันธุ์ของเอวา ที่จะได้รับชัยชนะ ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง สำหรับมนุษยชาติตราบที่มีพระเจ้าองค์ความหวัง ไม่มีความสิ้นหวัง แม้พันธสัญญาจะถูกหักและถูกทุบ สักเท่าไหร่ เพราะพระเจ้าเป็นองค์พันธสัญญา พระองค์คือคำสัญญานั้น และเมื่อเรามาถึงที่ธรณีประตู ของการฉลองพระคริสตสมภพ หนังสือซามูเอลฉบับที่2ถ้อยคำแสนหวาน และเป็นถ้อยคำที่ลึกซึ้งเหลือเกิน เพื่อสะท้อนสวนเอเดนที่ปิดลง คำสัญญาที่คงอยู่และไม่สิ้นสุด ดาวิด ซึ่งแปลว่าที่รักในภาษาฮีบรู พระเจ้าตรัสเราพาเจ้าออกมาจากการเลี้ยงสัตว์ จากทุ่งหญ้า เราแต่งตั้งเจ้า ดาวิดปรารถนาจะสร้างพระวิหาร ให้กับพระเจ้า แต่พระเจ้าดูเหมือนจะไม่ส่งพอพระทัยให้เป็นเช่นนั้นเพราะดาวิดเป็นคนเลี้ยงสัตว์คนหนึ่ง และควรจะได้สัมผัสกับพระเจ้าแบบที่ชีวิตของเขาเป็น พ่อเคยไปที่พระราชวังแวร์ซายหลายครั้งอยู่ โดยเฉพาะเวลาที่ไปเรียนภาษาอยู่ที่ปารีสเวลามีใครมาก็พ่อพาไปแวร์ซาย พ่อก็พาไป แล้วก็ไปเดินในพระราชวังแวร์ซายในห้องต่างๆซึ่งน่าจะมีเป็นร้อยร้อยห้อง ห้องไปทีละห้อง และมีห้องหนึ่งที่แอดไมล์หรือน่าประทับใจทุกคนจะยืนอยู่นานมาก เป็นห้องที่มีเตียงนอน ที่หันหน้าไปสู่สวนในแวร์ซาย แล้วก็ ได้ยินเสียงไกด์พูดเสมอพ่อไม่เคยเป็นไกด์หรอกแต่ได้ยินไปฟังเขาพูด เขาบอกว่า นี่แหละเป็นห้องที่ประสูติของพระเจ้าหลุย ฟังดูแล้วน่าทึ่ง แต่เพราะไม่เห็นมีใคร คุกเข่าลงไป และรู้สึกซึ้งใจกับเตียงแห่งการประสูตินั้น แต่ทำไมรางหญ้าของพระเยซู แม้ไม่ใช่ของจริงเลย เราสร้างกันขึ้นมาทั้งนั้น แค่ทำให้ระลึกถึง ทุกเข่าของเราก็ย่อลง เงียบสงบ คิดถึงการประสูติอันยิ่งใหญ่ ความรักอันยิ่งใหญ่ แต่เป็นรางหญ้า ที่พระองค์ทรงประสูติ กษัตริย์ดาวิด ไม่ได้สร้างพระราชวังให้กับพระเจ้า ไม่ได้สร้างพระวิหารให้กับพระเจ้า แต่ดาวิดคือผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและพระเจ้ารักดาวิดท่านจะไม่เป็นผู้สร้างวิหารให้เราอยู่ บัดนี้จงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราพระเจ้าจอมจักรวาลตรัสเราให้ท่านเลิกเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้า พระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้น ท่านไม่ว่าท่านจะไปที่ใด เรากำจัดศัตรูทั้งปวงที่เผชิญที่ท่านเผชิญหน้า และอนาคตล่ะ เราจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงเหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เราจะเลือกที่แห่งหนึ่งให้อิสราเอลตั้งหลักแหล่ง พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้า พระเจ้าทรงพาไปอย่างที่ที่ปลอดภัย เขาจะอยู่ที่นั่นโดยไม่มีใครรบกวน จะไม่มีคนชั่วคอยกดขี่ข่มเหง ดังเช่นในอดีตก่อนจะมีกษัตริย์ยุคผู้วินิจฉัยมีแต่ถูกโจมตีโจมตีโจมตี แต่พระเจ้าตรัส เราจะเลือกที่แห่งหนึ่งเขาจะอยู่ที่นั่นไม่มีใครรบกวนไม่มีคนชั่วคอยกดขี่ข่มเหงเหมือนในอดีตเมื่อเราตั้งผู้วินิจฉัยให้ปกครองอิสราเอลประชากรของเรา เราจะให้ท่านพักจากศัตรูทั้งปวง และพระเจ้าตรัสตรงนี้เป็นคำที่เว้นวรรคเราเว้นวรรค องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าปฏิญาณสัญญาด้วยตัวพระองค์เอง ไม่ต้องเรียกท้องฟ้าแผ่นดินมาเป็นพยานเพราะเรา เว้นวรรค องค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศแก่ท่าน และสัญญาที่สวยงามเชื่อมโยงไปถึงอนาคต เราจะตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของท่าน ให้เป็นบุตรของซึ่งเป็นบุตรของท่าน ให้เป็นกษัตริย์ ต่อหน้าท่านต่อจากท่าน พระเยซูบุตรดาวิดบุตรอับราฮัม เราจะพิทักษ์รักษาอาณาจักรของเขาให้มั่นคง และประโยคที่อ่อนโยนและชัดเจนที่สุด เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา พี่น้องที่รักคำสัญญาจากสวนเอเดน ความสิ้นหวังที่สุดที่สวนเอเดนปิด และสวนเอเดนนี้จะเปิดในหนังสือวิวรณ์ซึ่งเป็นคำสัญญาสุดท้ายก่อนจะปิดพระคัมภีร์ลงนั้น ใครก็ตามที่ฟังพระเยซูเชื่อฟังจะได้กินผลจากต้นไม้แห่งชีวิต ซึ่งสวนนั้นถูกปิดไปแล้วตั้งแต่หนังสือปฐมกาล พี่น้องที่รักนี่เป็นเวลาแห่งความหวัง นี่เป็นเวลาแห่งความรัก และเป็นความรักมั่นคงที่สุด เพราะพระเจ้าตรัสเรา องค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รัก ถ้าเราดูในสดุดีที่89วันนี้คือเสียงขานตอบรับ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ เราทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือกสรรไว้ สาบานกับดาวิดผู้รับใช้ของเรา เราจะให้เชื้อสายของท่านมั่นคงอยู่เป็นนิจจะสร้างบัลลังก์ของท่านให้คงอยู่ทุกยุคทุกสมัย เขาจะเรียกเราว่าพระองค์คือบิดาของข้าพเจ้า พี่น้องที่รักพ่ออยากให้คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสที่เราได้เตรียมจิตใจมาตลอดทุกๆวันอย่างน้อย9วันอย่างต่อเนื่องในนพวารมิสาเช้าแบบนี้ และการฟื้นฟูจิตใจ ให้เราสัมผัสรางหญ้าของพระกุมาร แล้วเห็นชัดว่า นี่คือแสงสว่าง นี่คือความหวังนิรันดร นี่คือพันธสัญญานิรันดร ที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราจนเราสามารถร้องเหมือนกับเศคาริยาว่า ขอถวายพระพร แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลพระองค์เสด็จมาเยี่ยมและทรงกอบกู้ประชากรของพระองค์ ขอให้คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสที่มีความสุขที่สุด ในชีวิตคริสตชน ในชีวิตพระสงฆ์ของพ่อของพ่อตีและพวกเราคริสตชนที่วัดเซนต์จอห์นและทุกๆคนที่ฟังร่วมบูชาขอบพระคุณเป็นประจำทุกๆวัดด้วย ขอให้เป็นคริสต์มาสที่เราได้เห็นแสงสว่าง ในความมืดโดยเฉพาะความมืดของโลกปัจจุบัน ที่มีแสงสว่างดาดดื่นแต่มืดมนในศีลธรรมและความดีก็เป็นได้ ขอให้เราได้เห็นแสงสว่างแท้ จนกระทั่งเราสามารถร้องได้อย่างมีความสุขว่า ค่ำคืนดีแสนสุขที่เราเบิกบาน เพราะพระเจ้าประทับกับเรา อิมมานูเอล อาเมน